สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์มีรถสวยมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ เจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับ สี่ นะครับ เกียร์อัตโนมัติปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคาที่เบนซ์จำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เออ นะ รถสภาพค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ เท่าที่ดูนะ เนี่ย เท่าที่ดูแทบจะไม่มีรอยที่ต้องเก็บงานนะครับ มีนิดๆหน่อยเองนะ มีนิดๆหน่อยเองนะครับคันนี้ นะ อ่ะ เดี๋ยวเบนพาวนรอบๆคันนะครับ นี่ นะ ไม่ทราบมีเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนตามหา สองจุดสี่ ขับ สี่ บ้างไหมนะครับ วันนี้เบนซ์มาจัดให้แล้วนะครับ อ่ะ กับคันนี้เลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหญ่อย่างนี้นะครับ สวยงามหรูหรามากๆนะครับ สวยอยู่แล้วนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นี่เป็นเขาเรียกเป็น เอ่อ ขวัญใจของใครหลายๆคนเลยนะครับผม เนี่ยด้วยดีไซน์ของเขาเนาะ เส้นสายต่างๆนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยกิ๊บสวยปิ๊งเลยนะ เนี่ยเก็บงานนิดหน่อยนะครับ มีแต่รอยเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า นะ โอเค เดี๋ยวพาวนรอบๆคันนะครับ นี่ ป่ะ นะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะ ที่เบนซ์อยากให้ดูคือเรื่องของยางนะ ตัวนี้นะครับ ยางเขามาเป็นสัปดาห์ที่ห้าปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับผม ต้องบอกว่ายางเปลี่ยนใหม่เลยนะ นี่ขอบ สิบแปด ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ดอกยังลึกๆอยู่เลยนะครับ โห ราคาก็ว่าน่าสนใจแล้วนะครับ ยางเปลี่ยนมาใหม่ด้วย โห น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวเบนซ์พาดูโครงสร้างตอนท้ายคลิปนะครับ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าเนาะ นี่แผงประตูนะครับ นี่เม็ดอาร์คครบอยู่นะครับผม กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ภายในของเขานะครับ จะเป็นหุ้มด้วยเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ตัวแผงประตูนี่ก็จะเป็นหนังนะครับ สีน้ำตาลนะ นี่นะครับ สภาพก็ยังค่อนข้างสวยอยู่นะครับ ตัวปรับกระจกนะครับ เป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะ นี่ทั้งสี่บานนะครับ ออโต้หมด central lock ต่างๆ ปรับไฟฟ้านะครับ อยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ อ่ะ ตรงแผงประตูนะครับ ตัวนี้มีลำโพง tweeter มานะครับ ฝั่งละหนึ่งจุดนะครับ นี่นะครับ ภายในแบบนี้เลย นะครับนี่เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ นี่สวยงามมากนะครับอันนี้เบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม เส้นสายต่างๆนะครับตัวด้ายต่างๆนะครับยังไม่มีรอยขาดหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะ ก็จะมีรอยยับบ้างนะครับก็ถือว่าเป็น ปกตินะครับเสน่ห์ของเบาะหนังอยู่แล้วเนาะนี่นะครับประมาณนี้แต่ว่าตัวเบาะเองนะครับทรงยังดีอยู่นะเบาะยังไม่ล้มนะครับผม ทรงยังดีอยู่ แน่นๆปึ๊กๆเลยนะครับผม นี่ ต่อมานะครับเรามาดูตัวพวงมาลัยกันสักนิดหนึ่งนะครับพวงมาลัยของเจ้า Fortuner สองจุดสี่ วี ขับ สี่ คันนี้นะครับให้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับผมนี่ นะครับส่วนนี้เอาไว้ควบคุมตัวหน้าจอ display ตรงกลางตรงนั้นนะครับ นี่พวงมาลัยหนังนะครับนุ่มกระชับมืออยู่แล้วนะครับเดินด้ายสีน้ำตาลสวยนะครับไม่มีลอกเลยนะครับพวงมาลัย นะสวยมากนะ นี่แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นดีไซน์ลายไม้มาให้ด้วยนะครับ นี่เผื่อท่านไหนนะ กำลังดูกระบะขับสี่หรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีตัวเลือกเป็น Fortuner ขับสี่ด้วยนะ เบนซ์ก็แนะนำคันนี้เลยนะครับผม เพิ่มเงินอีกนิดเดียวนะครับ เพิ่มเงินอีกนิดเดียวได้ Fortuner เลยนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว อีกนิดหนึ่งพวงมาลัยนิดหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเขาจะให้เป็น ตัวพวงมาลัย multifunction เอ้ย เกียร์ paddle shift มาให้ด้วยนี่นะครับให้เกียร์ paddle shift มาให้ด้วย นะครับแล้วก็ตัว cruise control ก็มีมาให้นะครับผมนี่ มี cruise control มาให้นะ นะต่อมานะครับดูที่หน้าจอเลยนะครับนี่เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับผมถือว่าไม่เยอะนะรถใช้งานนะครับ นี่ Fortuner นะครับวิ่งกันยาวๆเป็นล้านโลนะครับ นี่นะครับเครื่องนะครับเดี๋ยวลองเร่งให้ดูนะ นี่ นะครับ สองพัน รอบ ยังนิ่งๆอยู่นะครับเครื่องยังนิ่งๆไม่มีสั่นไม่มีอะไรเลยนะครับผม เครื่องยัง ดีอยู่นะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวไปดูตัว อ่าคอนโซลนะครับคอนโซลเขาก็จะเป็น อ่าคอนโซล แบบนี้เลยนะครับสีดำนะ เนี่ยตรงนี้จะเป็น soft touch นะครับตรงนี้จะเป็น soft touch นะ ก็เปิดได้นะครับนี่ช่องใส่เอกสาร อันนี้เรียวๆนะครับเอกสารลูกค้ายังอยู่นะครับทุกอย่างนี่นะครับเปิดได้สองช่องนะ สำหรับช่องเก็บของด้านหน้า นะครับ หน้าจอนะครับมีติดตั้งมาให้นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ หน้าจอทัชสกรีนด้วย ปึ๊บ นะตัวนี้มันไม่ได้มี อ่า อ่านี่หน้าจอทัชสกรีนประมาณนี้ นะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวด้านล่างตรงนี้นะครับเป็น ปุ่มสำหรับปรับขับสี่ขับสองอะไรเงี้ยนะครับผม นะ ระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ ตัว power outlet นะครับมีมาให้นะ นี่ power outlet มีมาให้แล้วก็ตัว ยู เอส บี มีมาให้นะครับ อืมประมาณนี้เลย นะครับผมว่ายังสวยอยู่นะตัวคอนโซลต่างๆนะครับกุญแจนะดูกุญแจกันบ้างกุญแจสองดอกเป็น immobilizer นะครับแล้วก็ จะมีกุญแจยางอะไหล่เพิ่มเข้ามานะครับสี่ดอกนะอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย คอนโซลต่างๆอะไรเป็นว่ายังสวยอยู่นะลายไม้ยังดีอยู่เลยนะครับผม นี่นะครับช่องวางแก้วมีให้สองช่องเนาะ นี่เกียร์อัตโนมัตินะครับพร้อม manual mode นะครับแล้วก็โหมดการขับขี่นะครับมี Eco Mode เอาไว้ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับแต่ว่าเครื่องเราก็จะกำลังต่ำลงนะจะอืดๆนิดนึงนะครับแล้วก็ power mode นะครับช่วยในการเร่งแซงนะ ตัวนี้ก็จะ เรียก แรงมาเต็มที่เลยนะครับลูกค้านี่ traction control นะ ปุ่ม auto hold ก็มีมาให้นะครับช่อง เก็บของนะครับที่พักแขนเป็นหนังนะครับก็ยังสวยอยู่ไม่มีลอกเลยเนาะ เออ เนี่ยสวยมากนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับลูกค้าสำหรับด้านหน้านะด้านบนนิดนึงนะครับมีช่องเก็บแว่นมาให้นะแล้วก็ตัวไฟอ่านแผนที่เขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับผมสีขาวเดี๋ยวเบนซ์พาไปดูอ่าห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับแถวสองแถวสามเนาะ อ่านะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะลืมบอกนะ นี่มีติดตั้งมาให้ อ่าเบาะตอนสองนะครับ แถวสองอ่าเดี๋ยวปรับให้ดูนิดนึงนะครับ เบาะแถวสองก็แบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างสวยเป็นว่าตอนสองนี่สวยมากๆเลยนะ เขาเรียกว่ารอยยับของเบาะนี่แทบจะไม่มีนะครับ นี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ รอยย่นอะไรต่างๆแทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่น้องๆป้ายแดงดีๆนี่เองนะครับสำหรับ เบาะตอนสองนะครับปุ่ม ไอโซฟิก นะครับสำหรับเด็กก็มีนะครับแล้วก็พร้อมกับตัวอ่าเขาเรียกว่า ตัวเข็มขัดนิรภัยอีกสามตำแหน่งนะครับมีมาให้นะครับ นี่ ด้าน ตรงนี้นะครับตรงที่พักแขนด้านหลังนะครับก็จะมีช่อง สิบสอง โวลต์นะครับนี่แล้วมีช่อง เอ ซี นะครับ ให้อีกนะครับผมนี่ เป็นไงนะครับครบๆนะครับ Fortuner คันนี้นะ คุ้มค่ามากๆนะครับประหยัดจากป้ายแดงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวด้านหลังนะก็มีตะขอเกี่ยวเอกสารอ่าตะขอเกี่ยว สัมภาระแล้วก็ตัวช่องใส่เอกสารมาให้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูผู้โดยสารตอนที่สามแถวหลังสุดกันนะครับนะ พับง่ายมากนะครับเบาะ Fortuner นี่ อันนี้ที่วางแก้วนะพาดูนิดนึงนะ ที่วางแก้วที่เป็นที่พักแขนด้วยนะครับ มีช่องวางแก้วอยู่สองช่องนะครับผมยังใช้งานได้ดีไม่เสียหายนะผม นี่ตอนสามเนี่ยรู้สึกจะใช้น้อยมากนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ใช้น้อยมากเนี่ยแทบจะไม่มีรอยการใช้งานเลย นะครับคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานแบบครอบครัวอยู่นะครับเป็นว่าคันนี้ตอบโจทย์ ที่สุดเลยนะครับตอนนี้นี่ นะค่อนข้างกว้างเลยนะครับเดี๋ยวมาดู ด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าแล้วนะนี่มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมมีกล้องมองหลังให้ด้วย นี่แบบนี้เลยนะครับนี่ปุ่มกดท้ายไฟฟ้าประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยยังสวยนะรถยังไม่ได้เก็บงานล้างทำสปาแต่อย่างใดนะครับแต่ว่า ก่อนส่งมอบนะครับเดี๋ยวเบนซ์จัดการในส่วนนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับลูกค้า นี่ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ นะสามารถพับได้นะครับผมนี่เขาจะมีเชือกเขาจะมีเชือกนะพับได้เลยแล้วก็เผื่อลูกค้า ท่านไหนเนี่ยไปทำกิจกรรม outdoor เนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับกล้องอาจจะเป็นนี่นิดนึง อ่ะเผื่อลูกค้าท่านไหนจะไปทำกิจกรรม outdoor เนาะ ก็สามารถพับขึ้นได้เลยนะครับสำหรับ Fortuner เนี่ย คุ้มค่ามากๆนะ แล้วมันก็ไม่ได้หนักเลยนะครับลูกค้านี่ มือเดียวเอาอยู่เลยนะครับผม นี่เป็นไง อ่ะ ประมาณนี้นะ โอเคก็เดี๋ยวเบนซ์พาไปดูโครงสร้างต่อนะครับผม พาไปดูด้านหน้าต่อ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เปิดเลยแล้วกันไม่อยากตัดคลิปนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเสียงดังนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ดับเครื่องก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ อ่ะ นิดนึงนะครับ พาแวะดูช่วงล่างนิดนึงนะ ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่า นะครับ เดี๋ยวไว้ไปดูด้านหลังตอนสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับด้านหน้านะตัวน็อต น็อตด้านหน้าน็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตแก้มข้างด้านในนะครับอันนี้ยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมนี่ ไม่มีการแกะแงะแต่อย่างใดเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยเนาะตัวแก้มนะครับแก้มซอกตรงนี้ นะครับนี่หัวน็อตยังเดิมๆอยู่นะครับผม สวยงามมากๆนะ สวยงามมากๆนี่ นะครับตัว L นะครับยังอยู่ดีนะครับ ตัว L ยังอยู่นะ เนี่ยคันเดิมๆเลยนะครับใส่กิฟเลย นะครับตัว R ยังอยู่นะครับ ใส่กิฟเลย นี่น็อตซอกด้านในนะครับหัวเป็นไงคมๆเลยนะครับ นี่หัวคมๆเลย ผมนี่คมๆเลยนะครับ นะ ด้านหน้าเนี่ยสวยไม่มี ชนไม่มีเคลียร์สีมาเลยนะครับตัวยาแนวนะครับ ยาแนวฝากระโปรงนะ กล้องไม่โฟกัสนิดหนึ่ง ยาแนวฝากระโปรงนี่ยังเดิมๆอยู่นะครับผมยังเดิมๆอยู่นะ สติกเกอร์นะครับมีมา จากโรงงานนะครับยังติดดีอยู่นะครับไม่มีการแงะแกะลอกแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะ สวยไหมนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆพี่ๆครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาเบอร์เดิมเลยนะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม สี่ สอง สี่ สอง นะครับเบอร์เดิมเลยนะครับเป็น RDD นะครับ สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ อ่ะยางอะไหล่นะครับมีติดตั้งมาให้พร้อมนะครับยังไม่เคยใช้งานเลย นะครับช่วงล่าง นะครับ ช่วงล่างกิ๊บๆเลยนะครับท่อ นะครับใสๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ช่วงล่างอย่างนี้เลย นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเบ้นทำการเก็บงานให้อีกรอบนึงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ ก็รถเรานะครับได้ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์ที่เบนซ์ไม่เก็บแวต อ่ะ ซื้อสดที่เบนซ์ไม่เก็บแวตนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะครับผ่อนได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะเบนซ์ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ